มันนิ่มๆนุ่มๆไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ เหมือนเยลลี่เลยทุกคนมันัวุ้น
ต วมันอยู่ข้างในเห็นไหมใสๆเห็นไหม
ลงแล้ว ขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่เอาผมให้เลยครับ
ให้เลยเหรอ จิ้มไปแล้ว
กินได้ไหมคะ
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนขอจะพาทุกคนเนี่ยมา Street Food เปิดใหม่แห่งพัทยาค่ะชาวประมงอ่ะมาล่องเรือขายเองเลยนะคะเป็น Street Food แห่งเดียวแล้วนะทุกคนที่เป็นเรือประมง
นี่มันกี่โมง
6 โมง
มาไม่เช้า
ถ้ามาหลังจากนี้ก็จะไม่ทันคนอื่นแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเขาแย่งซื้อกันไปหมดมันสดมาก
ทำไมเรียก Street Food อ่ะ มันอยู่บนทราย เรียกว่า sand food
อ๋อ ได้อยู่นะ โอ้ทุกคนตลอดทางนะคะเป็นแบบเรือประมงเรียงกันหมดเลยนะคะทุกคนขายอาหารตอนเช้าบรรยากาศมันดีมากๆอ่ะ
โอ้ทรายนี่หอยเยอะเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าทรายที่นี่นะคะดึงทรายเนี่ยมาจากทะเลเลยนะคะมันจะมีเรือใหญ่อันนั้นปะถ้าจากนั้นทุกคนมันจะดูดทรายนะคะทุกคนแล้วก็มากองไว้ที่นี่ค่ะเพราะก่อนหน้านี้นะคะทุกคนหาดตรงเนี้ยมันเป็นหาดที่แบบทรายมีอยู่นิดเดียวเดินเที่ยวแบบว่าไม่ค่อยได้นะคะทุกคนแต่ว่า government ของพัทยาอยากให้แบบว่าที่เนี่ยเป็นแบบที่ท่องเที่ยวนะคะเขาก็เลยถมทรายทำเป็นที่นั่งแล้วก็เป็น sand food
ใช่เขาใช้งบไปประมาณ500
ตอนนี้
กว่าล้านบาทนะ
เพื่อทำที่นี่ค่ะทุกคนไป
ไม่ถามเลยหรอว่าเขาใช้ ยังไง
ฮะ ไม่รู้
แต่มันน่ารู้เหลือเกินนะ
ยังไงต้องไปดูตรงนั้นเหรอ
อันนี้จะเป็น
นี่รับนึ่งอย่างเดียวครับซื้อมาแล้วก็มานึ่งตรงนี้
อ๋อมานึ่งตรงนี้อันนี้ไปทำอาหารตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วมีโต๊ะนั่งให้นั่งทานกันด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อมีโต๊ะด้วยอ๋อ
เดินไปดูเลยค่ะ
มีหมูกระทะลองดู
ได้ครับ
ดูเลยค่ะ
โอ้นี่ไงเขาขายอย่างนี้เลยทุกคน
เรือชาวประมงนะคะปกติเขาขายกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าเขาจัดโซนเนี้ยเพื่อให้มาขายด้วยกันเรียงกันไปเรื่อยๆนะทุกคนจะได้เป็นหลักเป็นแหล่ง
แต่ตรงนี้อากาศค่อนข้างดีมากนะไม่มีความร้อนตรงนี้แล้วมันเย็นมากนี่
กั้ง ไม่เคยเห็นกั้งว่ายน้ำปกติกินแต่กั้งแบบสุกแล้วอะทุกคนเนี่ยเขาจับมาสดๆเลยนะคะสดมากๆจากทะเลเลย
แกไม่เคยเห็นกั้งว่ายน้ำเลยเหรอ
แต่เขาจะเหมาหมดแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เนี่ยอันนี้ขึ้นมาอีกลำเดียว
อ้าวทุกคน
จบเลย
มา คนเยอะมากเลยอ่ะ
ทุกคนครับคือเนี่ยต้องรีบมานะเพราะว่า มาปุ๊บโดนเหมาหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีแมงกะพรุนด้วยนะทุกคนนี่ ใช่ว่าแมงกะพรุนนะเนี่ย
ไม่ใช่แมงกะพรุนนะอันนั้นไข่หมึกไข่หมึก
เอาไม่ใช่เหรอ
ไข่หมึกแม่ดูติดอ๋อมันไม่ได้อยู่ในท้องเหรอ
ไข่หมึก
ฮะมันส่วนมากมันจะเกาะพวกรากไม้
เอาเหรอ
เฮียแม่เห็นไข่ปลาหมึกไหมงั้นเอาไข่หมึก
อะไรเงี้ยเกาะ ฮะ
เอาไข่หมึก
อันนี้ไม่ใช่อันนี้กินไม่ได้มัน
เขาบอกกินไม่ได้แม่แล้วโลนึง
อันนี้มันมาวางไข่เฉยๆ
อ๋อ
วางไข่แต่ถ้าอยู่ในท้องก็กินได้ในท้องมันอ่ะ
ไม่เอา อ๋อโอเค อุ้ยทุกคนมันนิ่มๆมันนิ่มๆนุ่มๆไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ เหมือนเยลลี่เลยทุกคนเหมือนัวุ้น
ต วมันอยู่ข้างในเห็นไหมใสๆเห็นไหม
ลงว่า อ๋อไอเม็ดเนี่ยเหรอ
นั่นแหละตัวมัน
มันเป็นแบบ MBO อยู่ทุกคนแบบว่ารอแบบผสมอะไรเงี้ย
พี่คะแล้วทำไมเขาไม่กินกันอะคะเนี้ย
มันไม่มีรสชาติอะไรมันจืดๆแล้วมันไม่มีรสชาติอะไรแต่เขาไม่นิยมกินกันครับ
อ๋อ อ๋อ
จะลองกินดิ
ถ้ากินต้องกินไข่ในท้องมัน <laughs> ต่างกันครับ
รสชาติมันต่างกันเหรอพี่
ถามว่าพี่เคยกิน
<laughs>
<laughs> แน่ๆเลยแล้วแมงดานี่กินได้ไหมคะพี่
ชัดเลย
มัน
เนี่ย
ต้องดูต้องมีไข่เปล่านะ
อ๋อเขารู้ว่าแมงดาถ้าหางมันโค้งแล้วหางมันแหลมอ่ะมันมีอันนึงมีพิษอ่ะทุกคน
เฮ้ยนี่อะไรวะ
นี่ทุกคนนี่อะไรไม่รู้ แต่มันเขียวๆอ่ะพี่คะอันนี้มันคืออะไรเหรอ
เหมือนทากอะครับทากทะเลครับ
อ๋อกินได้ไหมคะพี่
ไม่ได้
อ๋อโว้ย
เหมือนเอเลี่ยนเลย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะเออไม่เคยเห็นเลยทุกคนขามันเยอะมากเลยอ่ะเนี่ยทุกคนเขาแกะปูออกมาจากแหสดๆเลยนะคะ
สัตว์ประหลาด
อวนครับอวน
อวนอ๋อเลยหมด
วันหนึ่งพี่วิ่งกี่รอบอะครับ
รอบเดียวครับผมไปตอนตี 3 ตี 4ครับ
โอ้ มีอะไรบ้างคะพี่วันนี้
เฮ้ยกั้งเหรอ
เอากั้งค่ะ มีเหลือๆบ้างไหมคะ
มันยังมีอีกหลายลำลูกใจเย็น
ใจเย็นโอ้ทุกคน
เฮ้ยเราต้องรอ
เยอะมาก เขาขึ้นฝั่งปุ๊บแล้วก็ไปหาเขาเลยเว้ย
ร้านที่แบบเพิ่งขึ้นนะ
ทุกคนส่วนใหญ่เขาจะได้เป็นปูทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วแต่อวนครับอวนปูอวนกุ้งอวนหมึก
เฮ้ยอันนี้อะไรฮะ
ปลากระเบน
ฮะ
ปลากระเบนครับ
อ๋อ ไม่กินได้เหรอ
ไม่ได้
ขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่เอาผมให้เลยครับตัวเล็กอะไรเยอะ
ให้เลยเหรอ
มันมีเนื้อไหมคะตัวเล็ก
มีครับเนี่ย
มันคือหอยอะไรเหรอคะพี่
หอยบิดครับมันเรียกหอยบิดแล้วมาย่างครับ
หอยบี้ มันเป็นหอยที่แบบว่าติดอยู่กับปะการังนะคะมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้เอาไปนี่ อ๋อก็เลยเชือกลากขึ้นมานะทุกคน
ครับส่วนใหญ่เรือที่แบบขึ้นมาผู้คนจะรีบวิ่งอูมาจองกันหมดเลยนะเนี่ยคน
ปลาเต็มเลยนะคะเนี่ยแล้วก็มีหมึกด้วย
เห็นแล้ว ปลาครับนี่คือปลาอะไรอ่ะจุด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 เนี่ย
แมงกะพรุนทะเล
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนทะเลทุกคนกินได้ไหมคะ
อุ้ยเกือบจิ้มไปแล้ว
ไปโยนมันนะ
อ๋อมีพิษเหรอคะ เขาจิ้มไปยัง
ยัง
อ๋อ
จิ้มไปแล้ววะ
จิ้มไปยังเลย
จิ้มไปยังวะยังวะ
ยา ทุกคนคือตอนนี้เรือเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
อุ้ยกั้งกระโดดกั้งกระโดด
ไปดูคนรีวิวมานะคะบอกว่าชอบเจอปลาแปลกๆค่ะที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะจะมีที่นี่แต่กำลังหาอยู่ว่าอันไหน โอ้ อยากได้ปลาบ้างจัง
นี่เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้ยทุกคนปลาหมึกแบบว่าอยู่ในน้ำอ่ะ ปลาหมึกเลยอ่ะอุ้ยทุกคน
ระวังเลอะนะคะ เลอะซักไม่ออกนะ
ร้องไห้เลยครับเสื้อ
อันนี้มันหมึกอะไรเหรอคะพี่
หมึกกระดองจ้ะ
หมึกกระดอง
โอ้ยปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไรวะนี่ก้างแก้วก้างแก้ว
ต่างกันเหรอ
ก้างแก้วที่เล่นหนังเป็นเมียน้อยเขา
ไม่ใช่มันกั้งแก้ว
อ๋อ
อุ้ยกั้งแก้วทุกคน พี่เขาขายยังอ่ะ
เมื่อกี้ถามเลยว่าต่างกันเหรอ
เฮ้ยทุกคนมาเพิ่มไอ้หอยอันนี้หอยเยอะมากหอยอะไรอะคะพี่ หอยกระจอก ทุกคนตัวอะไรไม่รู้
ปลาแต่มันเละ
เอาหัวไปไหนอะ
เขาใช้เป็นเหยื่อเปล่าเอาไปเป็นเหยื่อล่อเปล่า
อ๋อ ใช่มีปลาดูปากปลาตัวนี้ดิพี่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นป่องๆ
ทำไม
แล้วก็มีเม่นด้วยนะคะทุกคน
มันแปลกตรงไหนวะ
นี่ปะการังทั้งหมดเลยพี่
อ๋อเหรอคะ
อ้าวเหรอ
อยากเอาหอยแครงอะค่ะ อันนี้ไม่ใช่หอยแครงพี่หอยคลางตัวใหญ่
หอยคลาง
ใช่ค่ะเหมือนหอยแครงแหละ
ไม่เคยกิน
เหรอเอา
เหรอคะเอาค่ะ
มันมีตัวเดียวนะ
มี อ้าวเหรอ
โอเคเอาตัวเดียวก็ได้ค่ะ
เอาตัวเดียวใช่ไหม
อันนี้ปลาอะไรเหรอคะพี่
ปอครับ
กินได้ไหมคะปลาปอเหรอคะ
ปอ
แมงปอปลาแมงปอ
ปลานักร้อง
แข้งจับยากไหมคะพี่
มันไม่จับยากแล้วมันว่ามันจะติดเราเปล่าไงนะ <laughs> ของพวกนี้นะมันอาศัยดวง
โอ้ใหญ่
อุ้ยกุ้งใหญ่มากเลย
เฮ้ย ปลาเก๋า อุ้ยปลาไปตัวเบลอเลย
วันนี้เราซื้อเยอะมากทุกคนเรารู้สึกว่าเราซื้ออะไรไปบ้างไม่รู้แต่รู้สึกว่าเอาหมดเลย
เออว่ะ พอแล้วมั้ง
เราดูรีบกันนะทุกคนเลยต้องรีบจองนะคะที่เขาให้เราขึ้นไปชั่งน้ำหนักนะคะทุกคนจะได้รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะแต่ให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคนก็คือเนี่ยมีเรือมาเข้ามาเรื่อยๆทุกคนสองข้างทางเลยนะคะ
พี่ได้คนละ2 ตัวได้ไหม
สองเองเหรอ
พี่คนนี้เขาสั่งไว้ก่อน
อ๋อได้ค่ะได้เลย
อ๋อเอาไหมสองก็ได้แบ่งกันนะ
จ้ะ ของมันมีน้อย
เพราะปูเนี่ยปูน้ำลึกเลยนะถ้าเดินมาจะเจอเล็กกว่านี้นะเขาวางกันนะเพราะว่าวางตื้นไงอันนี้ไปไกลมาก
ตอนนี้นะคะเราหมดไป 3,000 กว่าบาทนะคะทุกคนไปให้เขาทำอาหารทุกคนเขาจะมีแหล่งสามารถ cooking ได้เลยนะคะทุกคนก็คือริมหาดเลยสดมาก
ฮะเอามา cooking กับทราย
ไม่ใช่
อ๋อ
ทำอะไรจะทำอะไรก็ได้
ทำอะไรดีอ่ะ
แต่แล้วแต่คนกินนะครับว่าแต่เรียนอะไร
แต่จริง
กระเบนกินได้เหรอ
เอาไม่ได้เหรอ
กินได้ไหมคะ
มันไอ้นี่ดิมัน
ไหนอะไรคืออะไรอ่ะ
ปลากระเบนมันเหม็นข้าว
โอ้ปลากระเบน
อ๋อเหม็นข้าว
ปลากระเบนนี่ต้องทอดได้อย่างเดียวนะจ๊ะ
ต้องทอดอย่างเดียว
อ๋อเหรอปลาหมึกทำอะไรได้บ้างคะ
ก็นึ่งได้แล้วก็กินดิบได้ก็แล้วแต่คนชอบ
นึ่งเหรอ เอานึ่งก็ได้ค่ะ
รอมันเย็นใช่ไหม
ครับน็อกไว้ก่อนให้มันสลบหน่อยใช่
อ๋อไม่ถึงว่าตายเหรอ
ครับเดี๋ยวเราค่อยนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้กำลังทำหมึก ตัวนี้ก็
หมึกอันนี้เสร็จแล้วหมึก
ไม่ได้ครับ
แรงมาหลายวันแล้วนะเนี่ยลมเนี่ย
ไข่ในตัวกินไม่ได้เหรอคะคุณลุง
เออไข่นี่กินไม่ได้มันถ้าหมึกกินไข่มันอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่หมึกไข่อ่ะ แล้วเป็นหมึกอะไรหมึกกล้วยเหรอ
หมึกกล้วย
อ๋อถ้าหมึกกระดองกินไข่ไม่ได้นะคะ
เออแต่มันกินอันนี้ได้ นี่อย่างนี้กินได้
อ๋อแต่อันนี้กินอ๋อต้องเป็นไข่แบบนั้น
มัน ครับอันนี้ก็เป็นมัน
ผมว่าที่เราไปซื้อ
อันนั้นมันคนละอย่างกัน
ไข่หมึกย่างเยาวราช
เออมันคนละอย่างกัน
มันคือมันนะดิ
เนี่ยที่เขาเรียกไข่หมึกไข่หมึกแบบนี้นะที่
เขาเรียกไข่หมึกเหรอ
แต่มันน่ะแต่เขาเรียกไข่
มันคือมันแต่เขาไปเรียกว่าไข่
อ๋ออันนี้คือมันแต่เรียกว่าไข่
เออ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรารอให้คุณลุงเขาทำอาหารให้เราเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งกัน
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เปิดใหม่ใช่ไหม หนึ่งสองสาม
นี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากวันนี้มีกั้งก็มีความสุขแล้วทุกคน
ร่างเลยเหรอพี่
กั้ง
หมึกโคตรเยอะเลยหมูเยอะมากเลยอ่ะ
นั่นดิหมึกมันตัวใหญ่จัดอะ จะกินน่ากลัวมาก
ไม่กล้ากินว่ะฉันกลัวแพ้อะ
เราไม่กล้ากินเหมือน
เฮ้ยแกต้องกินแกสั่งแล้วอ่ะ
กลัวคัน อะ
แกมางั้นกินน้ำหนึ่ง
สามพันเลยนะพี่
และนี่นะคะคืออาหารทั้งหมดที่เราซื้อมาในวันนี้นะคะทุกคนนี่เยอะมากเลยจะบอกว่ามีอันนึงที่ไม่กล้ากินอาจจะเพราะไม่เคยกินนะคะทุกคนก็คืออันนี้เลย
ปลากระเบ
เนี่ยน้องปลากระเบนนะทุกคน
เรา กลับด้าตะเกียบ
อ้าวบี้ไปหน่อย
เฮ้ย
เนี่ยได้มาฟรีด้วยทุกคนนี่ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าหอยคลางนะคะหอยคลางนะคะจะเป็นหอยที่มีขนชอบอยู่ตามโคลนนะคะต่างจากหอยแครงที่ไม่มีขน
มัน หอยแครงคือหอยคางที่เลเซอร์ขนมา
ก็ได้อยู่นะ
ไหนคือขน
แล้วมันคางยังไงอะพี่
เออมาค้างไง เอ้ยท้ายไม่ใช่เหรอ
แต่คนแต่รูปทรงมันเหมือนไอ้นี่ว่ะดูดิหอยแมงภู่อ่ะผสมหอยแครงเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนหอยแมงภู่เห็นไหมส่วนเนี้ย ตรงนี้จะเป็นเหมือนหอยแครงเว้ยนะมันหมุนรวมกันอ่ะ
ตัวนี้นะคะทุกคนเราได้มาแค่10 บาทเท่านั้นทุกคน เอาให้แซ่บนะทุกคน น่ากินมาก
เป็นไง
ว้าวมันเหมือนหอยแครงอะแต่ว่าเหนียวกว่า
เอ้า อ่ะงานต่อไป หอยอะไรไม่รู้
จริงๆเขาบอกชื่อเรามาแล้วนะทุกคนแต่เราจำไม่ได้อันนี้ทุกคนตัวตอนที่ยังไม่สุกอะมันจะเป็น
หนูจะปวดเลย
หอยที่มีสีส้มๆดำๆอะทุกคน โห โห มันกรุบ
ขมอ่ะ เออถ้าขมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ขมไม่หน่อย
ปลาหมึกอร่อยทุกคนปลาหมึกยักษ์ของเรา
ปลาหมึกโคตรใหญ่นะทุกคนเนี่ยตัวเดียวนะมันให้ขนาดเนี้ย
อร่อยอ่ะ อือหือ
อืม อืม สด
สดมากไม่เหนียวกรึบกรึบทุกคนดีมากเลยอ่ะบางคนชอบกินปลาหมึกย่างมากกว่าทุกคนแต่ว่าที่เนี่ยเขาเหมือนนึ่งได้อย่างเดียวนะคะจริงๆเขาบอกว่ามันคือมันนะทุกคนแต่คนเรียกกันว่าไข่
ไม่เหนียวเลย อืม อืม
ทุกคน
ดี
มันหนุบหนาบอะมันดีมากเลยอ่ะ
เอาทำไม อืม
ใหญ่มากทุกคนทุกคน
เฮ้ยฉันใหญ่กว่า โอ้โหมัน
โอ้ยน่ากินมากเลยทุกคน
ไหนวะ ไหนมัน ก็มีอยู่นะมีอยู่
มีอยู่แต่ไม่เยอะ ฉ่ำ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีมันอยู่
สุดได้เลยเหรอ
โอ้โหปะ โอ้โหน้ำลาย
ทุกคนให้ดูความใหญ่ใหญ่มาก
เออ
โอ้โห ทุกคนกุ้งอร่อยเด้งมาก
แน่นด้วยแน่นมาก
สดมากๆเลยอ่ะเนื้อมันฉ่ำนะทุกคนไม่แห้งอร่อยแบบตะโกนอ่ะบอกเลย
ฮะ
อร่อยแบบตะโกน
ตะโกนเลย ตะโกนเลย
อร่อย มันกั้ง คือกั้งแก้วหายากมากเลยแต่ว่าอันนี้ได้ตัวไม่ใหญ่มากนะทุกคนปกติไปร้านแบบว่าบุฟเฟ่ต์ส่วนใหญ่จะเป็นกั้งกระดานนะคะทุกคนแต่แปลกว่าทำไมแบบว่ากั้งแก้วไม่ค่อยมีกั้งอะทุกคนเขาแกะออกมาแล้วมันเละแต่ลองชิมก่อนว่าหวานไหม
โอ้แกะยากจังวะ
กั้งมันหวานมากเลยอะมันดีมาก
จริงเหรอหวานขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ
ใช่ ปกติกั้งมันจะหวานอย่างเงี้ยทุกคนกั้งแก้วอร่อย
อืม อุ้ยหวานจริง
ใช่ไหม
เฮ้ยเนื้อหวานมาก
ตรงเรือประมงเมื่อกี้กั้งแก้วก็ถือว่าน้อยมากเลยนะเขาเจอร้านเดียวเองที่มีนะคะส่วนใหญ่จะเป็นปูเนาะ
อืม
มีปูทุกร้านเลยทุกคนแต่ว่าพวกหมึกหรือว่ากั้งแล้วก็หอยอ่ะต้อง สุ่มเอาทุกคน
เฮ้ยอร่อย
อุ้ย โอ้ my god ไข่เยอะไปปะ
ไข่ข้างนอกกินไม่ได้
เอาเหรอ
แต่แบบบางทีถ้ามันเป็นตัวเป็นๆอะส่วนมากเขาจะนิยมให้เอาไปปล่อยเป็นไข่แบบ
อ้าว
ใช่ใช่ต้องให้เป็นลูกใช่
อุ้ยตายแล้ว
ไข่แบบเนี้ยถ้าสมมติเราเอาไปปล่อยอะมันสามารถแบบไปทำลูกได้3-5 แสนตัว
โอ้โห
เพราะไข่มันเล็กมาก
ยิ่งพูด ยิ่งพูดยิ่งดูบาป
อ่า อ่า
โอ้ยปูไข่
โอ้โหไข่เยอะ โอ้
ก็ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ทุกคนเนื้อหวานมาก โอ้โห ใช้ได้เลยล่ะนี่อร่อยมากเลย
สดมาก เอา ดูดนะดูดไข่ไหม
มาดูดไข่นี่ว่ะทุกคน
หุย
ไข่ปู
อ๋อ
ทุกคนก็ได้กินฉ่ำมาก อย่างฉ่ำเคยกินกันปะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
จริงเหรอเนื้อมันคือยังไงอะ
ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินนะว่าปลากระเบนกินได้
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าได้ปลากระเบนมาต้องทอดอย่างเดียวทุกคนแต่อันนี้เขาย่างให้เรา
ถ้าเกิดนึ่งอ่ะมันจะเหม็น
เขา นี่เนื้อมันเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆ
เนื้อคล้ายๆปลาไหลปะ
เออ เนื้อมันเหมือนปลาทุกคนแต่มันมีความเหนียวกว่า
กินได้จริงเหรอวะ
เหมือนปลาเลย
อุ้ย ทุกคนเนื้อมันเป็นเส้นๆอ่ะ
เป็นเส้นๆไปหมดเลยอ่ะ
เป็นลายๆอ่ะนะขีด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 อ่ะ
แต่ไม่เห็นเหม็นเลยอ่ะ
เนี่ยมันดูเป็นขีดขีดหมดเลย
ไม่เหม็นเลย
โอ้โหตะเกียบชัดเลย แปลกๆอ่ะมันเหนียวเหนียวแบบแต่ก็ไม่เหนียวขนาดนั้นนะก็อร่อยดีนะ
เหมือน เหมือนปลา ใช่
แต่ว่าไม่มีรสชาติและไม่มีกลิ่น
เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการพามากินอาหารสดจากเรือชาวประมงเลยเขาเพิ่งล่องเรือแล้วก็เข้าฝั่งตอนแรกคิดว่ามันจะต้องถูกมากแต่ปรากฏว่าถามหลายๆคนแล้วนะคะทุกคนบอกว่าราคาเหมือนกับซื้อทั่วไปเลยทุกคนก็คือค่อนข้างที่จะ สูงอยู่ไม่ถูกขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าเขาไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทุกคนชาวประมงเนี่ยก็ได้ไปเต็มๆเลยนะคะทุกคนก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือชาวประมงนะคะเขาถามคนพื้นที่มานะคะเขาบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ยร้างคือเงียบมากแทบไม่มีคนมาเที่ยวแบบไม่มีคนเดินเลยแต่พอมีแซนฟู้ด
ใช่ใช่
ปรากฏว่าทุกคนมันกลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่คนมาเยอะมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครอยากมาแบบเขานะคะทุกคนบอกเลยว่าต้อง <laughs> ไปหกต้องมาเร็วๆนะทุกคนเพราะว่าตัวใหญ่อะแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคนไม่กี่วินาทีถ้าเราไม่รีบไปตอนที่เขากำลังพุ่งตัวมาบอกเลยว่าอด
เฮ้ยจริงๆอ่ะ เราถามชาวบ้านเว้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะที่เนี่ยมันจะเปิด6 โมงที่คนรู้กันนะคือ6 โมงแต่พวกพ่อค้าแม่ค้าจริงๆอ่ะเขามาตั้งแต่ตี 4 แต่ว่า
อ๋อเหมือนซื้อไปขาย
ใช่แต่ว่าตอน6 โมงคือแบบเหมือนนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเหมือนคนทั่วไปจะเริ่มมาซื้อมากิน
เพิ่ง ตื่นถ้าใครอยากมานะคะก็มาได้เลยค่ะตรงนี้นะคะอยู่ที่หาดจอมเทียนขายทุกวันนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนและอยากให้เขาเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปกินต่อ
ไปกินไข่
ไข่ปูนะ
ไข่มึก
อุ้ยฟังเป็นไข่มึง
ไข่มึกไข่มึก
อ๋อ
รุนแรง
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน